ระบบ 4-3-2-1 ครับ ก่อนหน้านี้ก็กลับไปยืนหลัง 3 อยู่หลายช่วงครับแต่วันนี้พลาดนะครับยังดีครับมีตัว เล่นกับ Theerathon ฮาทานาครับเล่นกับมาชิดะ ไหลขึ้นมาโดนดักไว้ได้ครับ
ล่าสุดนะครับ
ครับ อิโตะนะครับให้ไปที่ฮาทานากะ โอไนวูขึ้นกลับมา Theerathon ออกทางด้านขวานะครับทานากะเล่นกับ
อันนี้ได้ดวลกับ Theerathon นะครับจ่ายบอลไปปุ๊บโอ้โห
เป็นเอฟมารินอสแย่งเอากลับมาได้ Theerathon คืนกลับมา ฮาทานากะนะครับ Theerathon กลับมาที่ฮาทานากะ ฮาทานากะครับไปที่ Theerathon กลับมาที่ฮาทานากะ โอไนวู Theerathon เล่นกับโอไนวูแล้วครับหลุดไปแล้วครับโอไนวูโอไนวูโอไนวูทุ่ม
ช่วงนี้ลงต่อเนื่องครับแบ็กซ้ายตัวสำรองอย่างเร็วทาคาโนะเจ็บกล้ามเนื้อต้องพัก1 เดือนนะครับ
ครับ
Theerathon ก็ลงเป็นตัวจริงมา3เกมติดต่อกันแล้ว
เดซันโตสกลับไปที่ Theerathon วาดะ ทีดะให้ไปที่ Theerathon Theerathon บล็อกตัดเข้าในส่วนกับ Theerathon หนีธนากะไม่ได้ Theerathon เปิดด้วยซ้ายโค้งมาหน้าประตูเข้ามือมุนยุงกุล โอนายวูต้องคืนกลับมาที่ Theerathon ก็ต้องชม OITA TRINITA นะครับ ชี้ครับ เปิดลูกนี้โด่งเข้ามา Theerathon ต้องมงทิ้งยอมเสียเตะมุมครับ
ลงช่วยเกมรับนะครับ คือมารินอสเนี่ยกลับมาเล่น
Theerathon ให้มา8นะครับ พอลงไปต่ำก็ทำให้แบ็กสองฝั่งดันขึ้นสูงได้นะครับ Theerathon ให้ขึ้นมาที่โอไนวู <laughs> พลิกหนีไม่ได้นะครับเป็นของเอฟมารินอสครับโอไนวูให้มาที่ Theerathon Theerathon เปิดลูกนี้แล้วก็เข้ามือมุนยงกุลยังไม่แม่นครับ
วันนี้ลูกเปิดของ
ธนากะครับขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ Theerathon กลับมาที่ธนากะโดนลูกกลางอากาศกันอยู่ครับจังหวะ2เป็นของเอฟมารินอสเปิดขึ้นมา ธนากะ Theerathon นะครับไหลไปที่โอไนวูวันนี้มีบทบาทค่อนข้างเยอะครับโอไนวูดวลอยู่กับธนากะโอไนวูคืนกลับมา อิวาตะ <laughs> จะเล่นกับ อาเซงาวะโดน Theerathon ถกไปครับให้ที่โอไนวูจะทำชิงขึ้นกลับมาโดน
ครับ
อ้าวไปเหยียบบอลล้มอีกครับทางด้าน OITA TRINITA ก็เป็นโอกาสของเอฟมารินอส Theerathon ให้ไปจูเนียร์ซานโตสโอ้โห double ตรงนี้ไม่แม่น ให้ขึ้นมาที่ Theerathon Theerathon ให้ขึ้นหน้าไม่ได้ครับตัวหนึ่งจังหวะไปนิดนึง มาที่วาดะออกทางซ้ายครับ เอาละครับทำชิ่งกันมาจุนามาโนะเปิดลูก <laughs> ไป ทิ้งยาวขึ้นหน้ามายังเก็บจังหวะ2ได้ครับมาชิดะเปิดลูกนี้โอ้โหไม่หลุดนะครับดักไปได้ครับอาทานากะ โอไนวูคืนกลับมา เป็น Theerathon นะครับทิ้งยาวขึ้นมา อาทานากะ Theerathon นะครับทิ้งยาวมาสวยครับเอาละครับโอไนวูผ่านเข้ากลาง
เปิดก็ยังไม่แม่นครับ
Theerathon จะเล่นกับจูนามาโนะ โดนจิ้ม ทิ้งยาวขึ้นหน้ามา บอลอยู่ที่ธนากะธนากะโดนอยู่กับ Theerathon Theerathon จิ้ม ทิ้งมาได้ครับยังเป็นบอลของ OITA TRINITA อิวาตะจะให้กับ มาชิดะติด Theerathon ครึ่งแรกทด2นาทีครับ Theerathon ครับ เปิดลูกนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับยูเซซานโตส
กาจูนิโอลงมา
ครับ Theerathon ครับให้มา ขวาธนากะ โดยกับ Theerathon ธนากะตัดเข้าในมีตัวมาช่วยนะครับจูเนซานโตสเคนมัตสึบาระนะครับวางข้ามฟากมาทางด้านซ้ายจะให้กับ Theerathon อิวาตะถึงก่อนเตะยัดใส่ Theerathon ซูซูกิ เปิดมาไม่ดีครับ ดักไว้ได้ครับ Theerathon จะไหลขึ้นมาก็ไม่ถึงโอไนวู Theerathon ตักขึ้นหน้ามาให้กับโอไนวู โอไนวู Theerathon Theerathon ดึงแล้วแม่เปิดลูกนี้กลับไปที่อามาโนะ อามาโนะ นี่ครับ ทากิกาวะ Theerathon คือนามาโนะมาที่ Theerathon Theerathon ให้ที่โอไนวู ให้มาที่ Theerathon Theerathon จะเปิด ขึ้นหน้าก็ติดทานากะนะครับยังได้ทุ่มนะครับโยโกมาเอฟมาริแต่ว่าตัวเติมมาไม่ทันนะครับต้องวนหนึ่งรอบโนบุระแล้วโดน Theerathon ฉกเลยครับ อย่างแย่งกลับมาได้นะครับ OITA TRINITA โฮชิเปิดลูกนี้มงชงมาแล้วหาก็ยิงไม่ได้ครับมาชิดะ ยัง แย่งกลับมาได้ครับ เอฟมารินอส Theerathon โตให้มาที่จูนามาโนะออกมาทางด้านซ้าย Theerathon นะครับ Theerathon แต่เข้าไปข้างใน Theerathon มองแล้วเปิดลูกนี้ไม่มีผู้เล่นเอฟมารินอสตรงนั้นเลยนะครับ โดนโขกทิ้งออกมายังเป็นบอลของโยกาเอฟมารินอสครับอยู่ที่ Theerathonบุญมาทัน Theerathon เปิดลูกนี้แล้วมงตัดทิ้งออกมาได้ครับยิงสวนลูกนี้เอ้าเป็นประตูไปเลยครับโอ้โห1-0เอาจนได้นะครับ โอ้โหเป็นลูกยิงไกลครับ
โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วเล่นสั้นเร็วเลยครับ
Theerathon คืนกลับไป ไม่เล่นนะครับคือเล่นกันหลามแน่นอนชีดะรู้นะครับชีดะ คืนกลับมาที่ Theerathon จูนามาโนะ ออกมาทางด้านซ้ายนะครับ Theerathon เปิดเรียกเข้าไปไม่ถึงโอไนวูภาวะย้อนหลังกลับไปนู่นนะครับมุนยุนกุล ซูซูกิ อิวาตะ ตัดเข้าโอ้โหเจอ Theerathon ปั๊มแย่งไปได้ดื้อๆครับ Theerathon ทิ้งตัวล้มผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเป็นบอลทุ่มของOITA TRINITA กะคือลูกนี้สั้นหรือเปล่าสั้นไปแล้วก็อาแล้วครับโอ้ในบูให้มาที่จูเนตซานโตสยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับ2-0สุดยอดครับลูกนี้จูเนตซานโตส
โอ้โหประตูที่
เอริกลีมา คีดะ Theerathon คืนกลับมาจูนามาโนะ คีดะ Theerathon นะครับ คืนกลับมา <coughs> คีดะมาที่ Theerathon ยังไม่ออกครับ คีดะเอาตัวรอดไปได้ครับ ทางขวามีตัวเติมแล้วครับ มาซิบาระ มาครับOITA TRINITA จะสวนไม่ได้นะครับอิวาตะนะครับ โดนแย่งกลับมาจังหวะนี้
ที่เกิดขึ้นในเกมนี้เนี่ยทำให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ ยิงประตูไปแล้ว 48 ลูกครับเป็นรอง ไปโกตะมิซุนุมะให้มาและเอริกลิมาดูครับล็อกแล้วก็มองช่องและยิงลอดวางขาผู้เล่นโออิตะเข้าไปเลยครับ เลือกเสาแรกแล้ว ไม่ทันจริงๆ
โอกิฮาระ เหมือนจะ ลงมาแทน ดูจังหวะนี้ก่อนยิง เปิดยาวไม่แม่นนะครับติด Theerathon คืนกลับมา เอริกลีมาให้กับ ทาชิคาวะเล่นนะครับ บอลอยู่ที่ Theerathon พัฒนากะ Theerathon เปิดลูกนี้ <laughs> ผิดเหลี่ยมไม่หน่อยครับลึกเป็นถึง
เลยนะครับ
ครับ
และ Theerathon ครับได้พักแล้วครับเกมนี้ ก็ส่งนักเตะใหม่ครับ
ฉกมาได้ลากเข้ามาลีมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห4-0นะครับนาที87นะครับ
ทำให้อันดับในพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลเอฟซีแชมเปี้ยนลีกยังมีหวังอยู่นะครับ